หลวงพ่อวัดปากน้ำนั้นท่านส่งเสริมให้มีการติดต่อสัมพันธ์เพื่อเสาะหาความรู้ และนี่เป็นส่วนที่ทำให้ชาวต่างประเทศมาบวชจำพรรษาอยู่ที่วัดปากน้ำดังเป็นที่ทราบกันอยู่แล้ว สำนักที่หลวงพ่อมีความสนใจเป็นพิเศษคือวัดเบญจมบพิตร ปรากฏว่าเมื่อหลวงพ่อจะทำอะไรก็ต้องอ้างสมเด็จสังฆนายกก่อน หลวงพ่ออาราธนาสมเด็จพระสังฆราชมาในงานกุศลของวัดปากน้ำเสมอ ทำให้มีความคุ้นเคยสนิทสนมกันยิ่งขึ้นและสมเด็จสังฆนายกก็มีเมตตาแก่หลวงพ่อเป็นอย่างดียิ่งเสมอมา และเมื่อสมเด็จสังฆนายกเสด็จมาเยี่ยมหลวงพ่อจะถวายการต้อนรับด้วยดียิ่ง หลวงพ่อจะเป็นผู้นำสมเด็จสังฆนายกชมสถานที่ต่างๆด้วยตัวเองและที่ที่หลวงพ่อภูมิใจมากที่สุดคือ อาคารเรียนที่บรรดาภิกษุสามเณรได้ใช้เป็นสถานที่สำหรับศึกษาหาความรู้ในด้านพระธรรมวินัย ตลอดจนธรรมปฏิบัติ ซึ่งท่านถือว่าเป็นงานสำคัญยิ่งในชีวิตของท่าน ความสำเร็จที่ท่านได้รับในเรื่องนี้จึงเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจของศิษยานุศิษย์โดยทั่วกัน